สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องดันแมลง นะครับ เวลาคุณลงดันแมลงเนี่ยผมคิดว่าบางทีมันน่าจะมีคนในที่ไปพลาดนะครับเปิดบอส พิเศษเนาะ ที่เรียกว่าบอส5ร่างนะ เป็นบอสพิเศษที่เรียกว่าบอส5ร่างซึ่ง ร่าง1และร่าง3ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับคุณจะไม่มีปัญหาตรงร่าง2แน่นอนนะ ไม่คือถ้า ไม่รู้วิธีสู้กับร่าง2อ่ะจริงๆบอสมันไม่ได้เก่งนะครับถ้าคุณไม่รู้วิธีสู้กับร่าง2อ่ะบอกเลยว่าตีจนดันปิดเนี่ยก็ เอาไม่ลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับสู้กับร่าง2เนาะแล้วก็ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าการยืนแล้วกันนะครับของตัว damage ระยะไกลเนี่ยยืนยังไงให้ปลอดภัยนะ โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยนะ เริ่มมาเนี่ยเราจะต้องตีไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับตัวที่แมลงที่อยู่ข้างในนี้เนาะ ซึ่งมันจะเป็นตัว key ในการเรียกบอส5ร่างเนาะ เวลาเราเปิด quest มาเนี่ย ถ้าเรากดเดิน quest มาเนี่ยมันจะมายืนแถวๆนี้เนาะ เราจะต้องมาตีตัวนี้นะครับ พอเราตีตายเนี่ยเดี๋ยวบอสมันก็จะเกิดเนาะ ซึ่งอย่างที่บอกแหละว่าร่าง1และร่าง3อ่ะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับจะไปมีปัญหาตรงที่ร่างที่2กันอยู่แล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวบอสจะเกิดลงมา นี่คือร่างแรกนะร่างแรกไม่มีอะไรเลยนะครับก็สแปมไปเรื่อยๆเลยแต่พอร่าง2เกิดเนี่ยระวังด้วยนะครับ ร่าง2เนี่ยเวลามันเกิดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปก่อนเลยแล้วกันนะระหว่างตีร่างแรก ร่าง2เนี่ยเวลามันเกิดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดนะครับ4ร่างนะมันจะมีทั้งหมด4ร่าง4หรือ5นะผมไม่ชัวร์แต่ว่า มันจะมีอยู่ร่างหนึ่งที่เป็นร่างจริงนะครับ เงื่อนไขของมันก็คือคุณตีร่างจริงให้ตายโดยที่ร่างปลอม ไม่ตายนะถ้าร่างปลอมตายมันจะ reset ตีใหม่หมดนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือคุณลองยิง skill นะครับเข้าไป1ทีนะ ถ้าตัวนั้นน่ะเลือดลดน้อยนะครับ รู้สึกอึดๆกว่าตัวอื่นมันคือร่างจริงนะครับ ถ้าตัวไหนที่เรายิงไปปุ๊บเลือดลดเป็นข้อเลยนะครับ มันคือร่างปลอมแน่นอนนะ เราสังเกตง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยว ร่างแรกกำลังจะตายแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตายแล้วนะ เห็นไหม มันจะเกิดมา4ตัวตัวนี้เราต้องหาก่อนตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับลดเยอะเกิน อีกทีนึงไม่ใช่นะ2ตัวแล้วไม่ใช่แสดงว่าจะ1ใน2ตัวนี้สักตัวหนึ่ง นี่คือผมนี่คือผมเจอแล้วนะ นี่คือผมเจอแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมว่ายืน spam skill มันจะอึดๆหน่อยอ่ะกว่ามันจะตายนะครับ เนี่ยแล้วพอร่าง2ตายร่าง3ไม่มีปัญหาเลยครับ คือเราจะต้อง ตีร่างจริงมันให้ตายตัวเดียวนะครับเราอย่าใช้ skill ใหญ่เนาะเพราะว่า skill ใหญ่เนี่ย มันจะไปโดนตัวอื่นด้วยนะครับต้องระวังตรงนั้นนะซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ อย่าใช้ skill ใส่ตัวลูกมันเด็ดขาดไม่ใช่ลูกต้องบอกว่าร่างแยกเนาะ อย่าใช้ skill ใส่ตัวร่างแยกเด็ดขาดนะครับต้องใช้ skill ใส่ตัวใหญ่ ใส่ตัวหลักเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าถ้ามี BL ในตี้อ่ะแล้วเปิดแบท2ตีอ่ะ น่าจะง่ายสุดเนาะ กับ Force Archer นะครับ หลังจากบอสตายเนี่ย quest เนี่ยมันจะ เดินอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะไม่ได้เดินแบบเดิมเนาะมันจะไปคุยกับอีกเสาหนึ่งเนาะ ซึ่งปกติเนี่ยคุณจะคุยกับเสาสีแดงใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้คุณจะต้องคุยกับเสาสีฟ้านะครับ ถึงจะไปบอสต่อไปได้นะ นี่เดี๋ยวผมเปิดเสาสีฟ้าให้นะเสาเนี่ยเห็นไหมว่าเสาสีฟ้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมตี บอส เนี่ยไอตัวอาซิฟข้างหน้านี้ด้วยนะครับถ้าคุณไม่ได้ตีเนี่ย บอสจะยังมีโล่เนาะ บอสจะยังมีโล่อยู่นะครับ เรามาถึงหน้าบอสแล้วเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมว่าบอสเนี่ยตรงนี้ในห้องนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะก่อนที่เราจะเจอไทยแลนด์นะ แต่ของ drop ก็เหมือนกันแหละนะครับซึ่งมันแค่เปลี่ยนบอสเฉยๆนะครับ โอเค ก็โอเคครับบอส5ร่างนะ การเดิน quest อะไรก็จบลงไปเท่านั้นนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นการตำแหน่งการยืนนะครับว่ายืนยังไงให้ปลอดภัยนะครับแต่ขอบอกว่ามันไม่ 100% เนาะเพราะฉะนั้นคือ ตัวบางๆเนี่ยตัวบางๆระยะไกลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น FG วิสาหรือว่าจะเป็น Force Archer ก็ตามนะครับ คุณจะต้องดูตำแหน่งบอสด้วยนะแล้วก็จะต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดนะครับถ้าว่าบอสมันเดินบ่อยๆเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคเราไปดูกันในคลิปเลยนะ บอสก็ตัวเดิมแหละนะครับไทยแลนด์เจ้าเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวไทยแลนด์ร่าง2เกิดนะครับ เนี่ยดูระยะที่ผมยืนนะ คุณจะต้องยืนห่างออกมาสักหน่อยนะครับเพราะว่า ไทยแลนด์เนี่ยมันตีเป็นวงกลมเนาะมันตีเป็นวงกลมนะครับต่อให้แบบว่าชิวจะแทงอยู่ข้างหน้าก็ตามแต่ว่าไทแลนด์เนี่ย มันจะตี spike มาข้างหลังนิดหน่อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถึงจะยืนข้างหลังเนี่ยก็ต้องยืนให้ห่างเนาะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราเห็นไหมว่าเขาจะตีเป็นวงกลมนิดหนึ่งนะครับเราจะต้องมองดูเลือดตัวเองด้วยเนาะ เห็นไหมเราจะต้องดูด้วยนะว่าบอสมันเดินไหมนะ ถ้าเป็นระยะนี้เนี่ยบอสตีถึงนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ชิวเขาเปิด Shadow Shield ให้นะครับเพราะนั่นคือยืนตีไปได้เลยเนาะแต่จะเห็นได้ว่าตัวของแอดเนี่ยจะไม่โดน damage เลยนะครับมิดก็ไม่ขึ้นนะ เนี่ยเราจะเป็นจะต้องรักษาระยะห่างให้ดีนะครับ ตัวบางๆเนี่ยแอดต้องบอกว่า มันต้องพึ่งชิว เนาะมันต้องพึ่งชิวมากๆเลยนะครับเวลาจะ ยืนสู้กับบอสเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเริ่ม spike มาโดนแล้วเห็นไหม แต่ว่าอันนี้คือ มันจะตายแล้วแอดไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่ยืนนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันเนาะ เดี๋ยวจะตายละ โอเคจบนะครับ โอเคครับเรื่องตำแหน่งการยืนเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับว่า เราจะต้องยืนรักษาระยะห่างจากบอสอยู่เยอะพอสมควร นะครับ ซึ่งการที่เราจะรักษาระยะห่างได้เนี่ยเราจะต้องพึ่ง shield หรือ skill suppression จาก ตัวอาชีพอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวบางเนี่ยเราไม่สามารถยืนรับ damage ของบอสได้ไหวอยู่แล้วนะครับถ้าบอสไหลมาหาเราแล้วไม่มีเพื่อนช่วยเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะตายมากอยู่นะ ก็ โอเคนะครับแล้วก็ช่วง หลังจากนี้คือจะแจ้งข่าวสักหน่อยละกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ย แอดจะลงคลิป2ที่นะครับก็คือที่ Facebook ด้วยนะครับที่หน้าเพจแล้วก็ ที่ YouTube เนาะ ซึ่ง จะลงที่ Facebook ก่อนนะครับจะลงที่ Facebook ก่อนเนาะคือถ้าใครอยากจะติดตามไวๆเนี่ยก็มาดูที่ Facebook นะครับแต่ว่าจะไม่ได้แยก playlist อะไรไว้ให้เนาะ แต่ใน YouTube เนี่ยจะแยกไว้ให้เหมือนเดิมนะครับซึ่งจะเปลี่ยนเวลาเนาะใน Facebook เนี่ยจะลงบ่าย 4 โมงนะครับส่วนใน YouTube เนี่ยจะเป็นประมาณ 2 ทุ่มนะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็อยากให้แอดทำคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับนะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็ทักแชทมาถามแอดได้เหมือนเดิมนะครับ นะหรือว่าจะไปโพสต์ในเพจ ไม่ใช่ในเพจนะครับหรือว่าจะไปโพสต์ในกลุ่มของแอดก็ได้นะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน